มีคุณผู้ฟังส่งข้อความมานะคะบอกว่าพี่พี่ครับจังหวะนี้ต่อบรรณจังด้วยไหมหรือจะเป็นคนมารักพรุ่งนี้เอาสักตั้งไหมล่ะคุณผู้ฟังถ้าพร้อมดิฉันก็พร้อมแต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกเดี๋ยวอ้อมจะมีคนมานั่งคุยกับอ้อมอีกสี่คนนะคะบอกคุณผู้ฟังไว้ก่อนเบรกหน้าเจอกันค่ะ
น่าจะดันให้ธุรกิจมีผลประกอบการดี ลงทุนง่ายผ่าน mobile banking ธนาคารกรุงเทพ หรือ บี เอฟ Fund Trading จาก บี บี แอล เอ เอ็ม สอบถามโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด หรือตัวแทนขายที่ได้รับการแต่งตั้ง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
โฟกัสแต่ความสุข อันไหนดิบเราไม่กิน สวัสดีครับ ผมดีเจหมิง มาจัด playlist เพลงไปด้วยกัน ทุกวันจันทร์ตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มทาง อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ แล้วเจอกันครับ
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
เจอเธอเมื่อไรในใจมันวิว เด็ดดอกไม้ปลิวจนเกลื่อนถนน เธอน่ารักจนฉันเก็บไปคิดไปฝันอยากขอเป็นแฟนด้วยคน หน้าตาของเธอเธอก็พอใช้ แต่ว่าหัวใจเธอฉันเปี่ยมล้น เธอเพียบพร้อมไปทุกอย่างจนฉันสับสนว่าต้องทำตัวยังไง
เมื่อสักครู่นี้นะคะบอกคุณผู้ฟังไว้แล้วนะคะว่าวันนี้อ้อมจะมีแขกรับเชิญมานั่งอยู่ตรงนี้สี่คนนะคะเพราะวันนี้เรามีการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของ จี ดี เอช นะคะสี่คนที่นั่งอยู่กับอ้อมวันนี้อ้อมขออนุญาตทักก่อนเลยนะคะก็ต้องเอ่อเดี๋ยวนะเอาไมค์ขึ้นทีละนิดก่อนจึ๊ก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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ้อมอยู่กับทีมผู้กำกับและนักแสดงเรื่อง
เธอกับฉันกับฉันค่ะ
เธอกับฉันกับฉันนะคะแล้วอ้อมเปิดเพลงผ้าเช็ดหน้าเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ถูกใช้ในภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่ค่ะ
นะคะทั้งสองอ่าเขาเรียกว่าอะไรสี่คนที่นั่งกับอ้อมมีผู้กำกับสองคนถ้าคุณผู้ฟังดูผ่านแอปพลิเคชันหรือดูช่องทางต่างๆที่ไม่ใช่วิทยุจะเห็นว่ามีความคล้ายกันของหน้าผู้กำกับต่างกันที่ผมและเสื้อผ้าอ่าจะเป็นกล้องนี้นะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
ผู้กำกับของเราเป็นฝาแฝด
ใช่ค่ะ เป็นฝาแฝดกันค่ะ
เป็นฝาแฝดกันนะคะแวววัน
แวววัน แวววันวันแวว
วันแววเออเขาก็ตั้งชื่อสลับกันนิสัยเหมือนกันไหมคะ
ก็มีความเหมือนและมีความต่างค่ะ
ยังไงคะ
ให้น้องบอกน้องแยกออก
แวววันกับวันแววพี่เขาต่างเดี๋ยวนะแวววันกับวันแววนะคะในขณะที่ให้น้องบอกน้องแยกออกน้องที่นั่งก็คือโทนี่กับใบปอโทนี่กับใบปอเป็นนักแสดง จะใช้คำว่ารุ่นใหม่ได้ไหมคะพุ่มกับ
หน้าใหม่สด
หน้าใหม่เลยเดี๋ยว
หน้าใหม่
สี
แกะกล่องค่ะ
หน้าใหม่ หน้าใหม่เลย
ใหม่เลยค่ะไม่เคยมีผลงานการแสดงมาก่อน
เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เลยอายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบแปดทั้งคู่ครับ
สิบแปดค่ะ
สิบแปดปากสั่นไปหมดเลยเวลาที่เราบอกว่าอายุเท่าไหร่แล้วเขาบอกว่าสิบแปดนี่ปากเราจะสั่นๆหน่อยคือทุกฟังที่ดูผ่านอย่างนี้จะเห็นเลยนะคะว่าหน้าตาแบบเราจะไม่คุ้นกับเด็กๆเลย
ค่ะ
หน้าใหม่มาก
มาก
แล้วเราก็ไม่คุ้นกับผู้กำกับเหมือนกันเพราะปกติ GDH เนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะคุ้นกับผู้กำกับประมาณหนึ่งก็เป็นทีมเรียกได้ว่าเป็นทีมหนังหน้าใหม่หมด
หน้าใหม่เหมือนกัน ใช่ค่ะ
หน้าใหม่หมดเลยวันนี้ตื่นเต้นไหมคะกับการที่เรากำลังจะมีผลงานแบบ ออกมาให้คนได้เห็นแบบนี้
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแบบอยากให้ดูแล้ว
ตื่นเต้นแบบอยากให้ดูแล้ว
ตื่นเต้นแบบอยากอวด
อยากอวด
ใช
แล้วทั้งสอง่คนนี้ใบปอกับโทนี่รู้สึกตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เป็นหนังเรื่องแรกเลย แล้วก็ถ้าจะเป็นเอ้ยเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรคะเดบิวต์อะค่ะ ใช่
เป็นการเปิดตัวเปิดแบบเดบิวต์ของการที่แบบทำงานในวงการถูกไหมคะ
การเดบิวต์ ใช่ค่ะ
อายุสิบแปดวันนี้ทำงานวันแรกแบบคือจริงๆก็ทำงานมาพักหนึ่งแล้วแหละภาพยนตร์เรื่องนี้เราถ่ายกันใช้เวลามานานหรือยังคะ
ก็ถ่ายประมาณช่วงเดือนหกปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จนถึง
จนถึงก็ประมาณกลางกลางเดือนเจ็ดเนาะ
เฮ้ยเราถ่ายแป๊บเดียวเองเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เราถ่ายกันประมาณหนึ่งเดือน
ฮะ
ค่ะสามเดือนเลย
ถ่ายจริงๆเนี่ยมีอยู่แค่เดือนเดียวเองเหรอ
ยี่สิบห้า ประมาณประมาณยี่สิบห้ายี่สิบห้าคิวค่ะ
หนูใช้กันกี่คิวอะ ใช้คิวประหยัดมากเลยนะรีบเหรอ ทำไม GDH ทำไมทำไมทำกับน้องอย่างนี้แต่จริงๆคือเขาทำได้ถูกไหมคะทำให้เห็นว่าเราทำงานได้ภายในเวลายี่สิบห้าคิวเลย
แล้วก็ manage ให้ดีที่สุด
และทำได้ดีด้วย
ค่ะก็พอเป็นน้องเล่นเป็นคนเดียวแต่มีคนเดียวแต่ต้องเล่นเป็นแฝดอะค่ะทุกอย่างมันต้องถูกวางแผนแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดจำนวนช็อตหรือทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม pre-production มันก็เลยสำคัญ
ใช่ซี production นานมาก
เรื่องนี้ ถ้าพูดชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังเรากำลังพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง เธอกับฉันกับฉัน
กับฉัน
อ้อมว่าคนที่โตมารุ่นอ้อมหรือเด็กกว่าอ้อมนิดนึงบวกลบอะคำว่าเธอกับฉันอะมันไม่ใช่แค่สรรพนามของคำว่าเธอกับฉันมันช่วยให้เราไปนึกถึงแมกกาซีนอยู่บางฉบับ
ใช่ใช่ก็เป็นความตั้งใจ
ที่ใช้คำว่าเธอกับฉันอันนี้เกี่ยวเหรอคะ
ใช่ ก็เป็นความตั้งใจค่ะ
ก็มีใน trailer ด้วยนะคะ มีช็อต magazine อยู่ในเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ก็คือด้วยด้วยความที่
เป็นหน้าปกพี่มอสนะคะ
อ๋อ ทำไมไม่เอาปกคู่อะคะ
มีหน้าปกพี่มอสมันอยู่ปีนั้นพอดีเพราะเรื่องของเราเกิดในปีสองห้าสี่สองค่ะ
สองห้าสี่สองนะคะถ้าสองห้าสี่สองก็จะตกประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าเก้า
ใช่
ใช่ก็เป็นปีที่เราลุ้นว่าปลายปีโลกจะแตกไหมแบบจะเกิดวิกฤต
ถูก
วาย ทู เค ไหมอะไร
ซึ่งถ้าในความเป็นจริงนักแสดงเนี่ยยังไม่เกิดนะคะ
ยังไม่เกิด
เกิด
นักแสดงถ้าคำนวณด้วยอายุสิบแปดตอนนั้นนักแสดงพ่อแม่ยังไม่เจอกันเลยเบอร์ๆนะคะหนึ่ง
เป็นวิญญาณอยู่
ใช่
เก้าเก้าเก้าหนูยังไม่เกิดทั้งโทนี่ทั้งใบปอยยังไม่เกิดแล้วเราต้องไปทำการบ้านกับการย้อนมันเข้าไปดูสิ่งเหล่านี้ไหมคะ
ใช่ค่ะทำค่ะใกล้สุดเลยก็คือถามพ่อกับแม่ค่ะ
อือฮึแล้วพ่อกับแม่เล่าว่าอะไร
พ่อกับแม่ก็เล่าให้ฟังว่า เออในช่วงปีนั้นนะคะทุกคนก็คือกลัวว่าระบบคอมพิวเตอร์มันจะรวนโลกจะแตก
อือฮึ อือฮึ
ก็ต้องไปถอนเงินกันที่ธนาคารไปซื้อของตุนไว้อะไรเงี้ยค่ะ
พ่อแม่หนูเป็นรุ่นที่ซื้อของตุนด้วยเหรอคะเฉียบมากเลยเพราะเนี่ย <laughs> นี่ใช้ชีวิตแบบไม่ตุนอะไรเลยแล้วก็ บอกตัวเองว่ามันคงไม่แตกแต่ก็ปลอบใจนะเพราะตอนนั้นมันเป็นวันนั้นมันเป็นคนส่วนหนึ่งคิดอย่างนั้นจริงๆเพราะมันมีเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์ใช่ไหมว่า
ใช่
ตัวเลขมันจะเปลี่ยนมันก็มีความกังวลอยู่บางอย่างและ การที่เราต้องมาเล่น หนัง ในสิ่งที่เราไม่รู้ และยุคของวันนั้นกับยุคของวันนี้มันห่างกันมากเลยอะ แสดงว่าความได้เปรียบก็คือถามคุณพ่อคุณแม่ทั้งคู่ป่ะคะว่าเรื่องต่างๆในชีวิตตอนนั้นเป็นยังไงโทนี่ถามไหม
ของผมไม่ได้ถามมากครับแต่ผมเป็นคนที่อินกับพวกเพลงเก่าๆหนังเก่าๆอยู่แล้วครับเลยพอ get vibe ของ
ฮะ
สมัยแต่ก่อนใช่ครับ
ชอบของโบราณเนี่ย
ผมรู้สึกว่ามันมีความแบบ
วินเทจ
ใช่ครับมันธรรมชาติมันมันสวยมัน ไม่รู้ว่ามันไม่ต้องทำอะไรให้มันเวอร์แต่มันก็ดูมันมีอะไรบางอย่างโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไปเจอเด็กนี่ที่ไหนเนี่ย
เออจริงๆตอนตอนที่ถ่ายก็รู้สึกว่าอินกับบรรยากาศไปเลยอะค่ะ
ทำไม
เพราะว่า มันจริงมากเลยเนาะทีม
อืม
art set ออกมาแล้วแบบดีมากเลยค่ะ
ก็คือเรียกได้ว่ามีความประทับใจกับช่วงเวลานั้นได้แบบไม่ยากใช่ไหมคะเขา
ไม่
ใช่
จูเขาจูนไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากเลย
ไม่ยากค่ะ คือวันว่าด้วยด้วยเรื่องอะค่ะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับรักครั้งแรก การเติบโตจากเรื่องความรักอะ
อือฮึ อือฮึ
ไม่ว่าคนยุคไหนก็อินได้
อือฮึ
แต่อย่างน้องๆที่อาจจะไม่เคยผ่านยุคปีนั้นมา พอเขาเข้าไปอยู่ในบรรยากาศอยู่ใน
ค่ะ
setting ของภาพยนตร์นะคะ เขาก็อินได้ไม่ยาก แล้วก็แบบเหมือนแค่ไอตัวนกสมดุลที่เกาะนิ้วอะที่มีใน
อือฮึ
trailer อะค่ะ
อือฮึ
น้องๆก็เพิ่งเห็นครั้งแรก แล้วก็แบบว้าวมากว่ามันเกาะอยู่ได้ยังไง
ใช่หนูแบบตอนเห็นนกสมดุลคือ
คืออะไรว่านกสมดุล
ประหลาดใจมาก
นกที่มันเกาะอย่างเงี้ยพี่ออมแล้วมันก็บินอะที่มันเกาะ
เดี๋ยวนะอ้อมต้อง
ตัวพลาสติกอะ
อ๋ออ๋อต้องต้องอธิบายเขาบางทีอันนั้นรุ่นอ้อมก็โตไปอีกนิดนึงใช่ป่ะเพราะว่ามันมันแต่ว่าเข้าใจได้ว่าพอเขาไม่เคยโตมากับอะไรที่ manual ไง
ใช่
นักแสดงอ่ะจะต้องบอกว่าเป็นนักแสดงที่ไม่ได้โตมากับความ manual เลยนะ
แต่เป็นยุคดิจิตอลแล้ว
ใช่ไหมเขาก็ turn ดิจิตอลมาแบบเต็มภาคภูมิใจแล้วอ่ะ
ใช่
เขาเพราะฉะนั้นมันก็จะพูดถึงสิ่งเหล่านั้นยากแต่วันนี้สิ่งจริงๆแล้วอ้อมอยากจะ ก่อนที่จะไปถามในรายละเอียดทั้งหมดจริงๆมันคือวันที่เป็นการโปรโมทอย่างเป็นทางการวันแรกถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าให้พูดกันคนละเรื่องคนละข้อคนละหนึ่งนาทีอยากจะพูดถึงหนังวันนี้ว่ายังไง
อืม
เออหนูคิดว่าหนังเรื่องนี้มันดูกันได้ทุกคนนะคะแบบว่าคนที่ไม่มีฝาแฝดหนูคิดว่าก็จะอินค่ะตัวหนูเองที่ไม่ได้มีฝาแฝดอะค่ะพอมาเล่นแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูอินกับความสัมพันธ์ฝาแฝดมากหนูอยากมีฝาแฝดจริงๆ
ชื่ออะไร
<laughs> ชื่อใบเอ่ย
ใบเตยกับใบเอยเหรอ
<laughs> คือจริงๆปีที่แล้วอะค่ะหนูเคยทำเป็นการบ้านวิชาวิทยาศาสตร์
อือหือ
เป็นหนูทำเป็นเหมือนว่าถ่ายคลิปแล้วก็มีหนูสองคนตัดต่อมานั่งคุยกันนะคะ
อืม
แล้วหนูใช่
ก่อนที่จะมาเล่นเรื่องนี้
ก่อนก่อนที่จะมา cast ดิค่ะ
เออ
หนูเคยทำไว้อย่างนั้นจริงๆแล้วแบบพอตอนที่มาเล่นจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
อ้าวทำเหมือนหนูเลย
เนี่ยไม่ใช่ <laughs> ว่าเนี่ยของจริง <laughs> แล้วก็หนูคิดว่าคนที่มีพี่น้องน่าจะอินค่ะ
อืม
ความสัมพันธ์ครอบครัวอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ สิ่งที่น่าจะ relate กับทุกคนได้เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของความรักครั้งแรกค่ะ
อือฮึ สำหรับอันนี้คือนางเอกบอกอย่างนั้นนะคะคุณผู้ฟังอ่ะแล้วโทนี่ครับ
ครับผมด้วยเอ่อก่อนที่ผมจะเข้าวงการมาเป็นนักแสดงผมเคยคิดว่าอยากแสดง GDH มาตลอด
อือฮึ
เพราะรู้สึกเป็นค่ายที่ทำหนังได้ดีมากๆ แล้วพอได้รับโอกาสมาเล่นเราก็ไม่นึกเลยว่าจะเป็นหนังแนวนี้หนังย้อนยุค
อือฮึ
ครับผมก็รู้สึกไม่ผิดหวังแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้แสดงหนัง แนวนั้นครับผม
อือฮึอือฮึ
ครับ
โอเคครับแล้ว ของแวววันกับวันแววคะ
พี่เราก่อนเลย ก็อยากฝากให้ทุกคนไปดูเรื่องนี้ เพราะว่าทีมงานทุกคนตั้งใจมากจริงๆ คือมันเป็นหนังเรื่องแรกของใบปอโทนี่ เป็นหนังเรื่องแรกของวันกับแวว เป็นหนังเรื่องแรกที่พี่โต้ง produce เป็นหนังเรื่องแรกของช่างภาพน้องเบนซ์ของเรา เป็นหนังเรื่องแรกของ อ่า production design พี่แป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ เป็นหนังเรื่องแรกของแบบทีมงานหลาย ๆ คนมาก ทั้งทีมเสื้อผ้าผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยกลายเป็นว่าทุกคนแบบใส่เต็ม เพราะทุกคนอยากจะเดบิวต์ไปด้วยกัน
อือฮึ
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ผลที่ออกมาสำหรับส่วนตัวเราที่เราแบบดู cutting craft มันมาเพิ่มเพื่อที่จะฉายลง เราก็รู้สึกว่าเราพึงพอใจกับมันแบบพอมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ ก็ต่อเนื่องจากของแววคือรู้สึกว่าพอทุกคนแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเรื่องภาพ เรื่องเสียง เรื่องสี การแสดงของน้องๆทุกอย่างรวมถึงการตัดต่อเพื่อแบบ ทำให้เรารู้สึกว่าโลกใน ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ยที่เรากำลังจะไปสู่ วาย ทู เค นี่มันแบบมันจริงมาก พร้อมๆกับน้องนักแสดงที่แบบเป็นน้องนักแสดงหน้าใหม่ ที่การที่เขาเป็นนักแสดงหน้าใหม่อะค่ะ มันจะทำให้คนแบบว่าอินกับเรื่องได้ไม่ยาก เพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นคนในเรื่องนั้นจริงๆ เพราะว่าไม่ได้แบบโอ๊ยเป็นเรามาดูดาราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
วันก็เลยคิดว่า ทุกคนน่าจะ relate กับเรื่องนี้ได้ไม่ยาก แล้วก็พอเราตั้งใจมากๆเนี่ยการดูในโรงภาพยนตร์มันก็สำคัญมาก เพราะว่าการดูจอจอใหญ่มันจะฟินกว่ามาก ไม่ว่าจะแบบเรื่องเสียงเรื่องสีหรือว่า detail เล็กๆน้อยๆที่เราซ่อนไว้ในเฟรมหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือทั้งหมดที่เขาอยากบอกที่อ้อมตั้งใจว่าจริงๆวันนี้ถ้าจะคุยอ้อมคงจะอยากถามก่อนแหละว่าเขาอยากบอกอะไรมากกว่าอ้อมอยากถามอะไร
อืม
เพราะว่า สิ่งที่เขาอยากมาคุยอ้อมว่าสำหรับอ้อมมันสำคัญที่สุดเขาอยากเนี่ยคือทั้งทุกคนได้บอกพอยต์ของตัวเองแล้วว่า มันคือครั้งแรกของคนจำนวนหนึ่งที่ร่วมกันทำงานใน production นี้ใช่ไหมคะอยากให้ทุกคนได้มีความสุขไปด้วยกันบางคนได้ทำตามความฝันว่าตั้งใจว่าจะอยากทำงานกับ GDH หรือบางคนที่อาจจะอยากมีแฝดมีพี่น้องทุกอย่างมันกระจุกรวมกันอยู่ตรงนี้เราได้พูดถึงหนังได้ครบทุกด้านหรือยังคะ ถ้าอย่างนั้น
เอ่อ วันคิดว่ามัน มันน่าจะเป็นแบบเป็นหนังแห่งความทรงจำของหลายๆคนอะ
อืม
คือ mood mood ใหญ่ๆกว้างๆเลยที่คนจะได้จากเรื่องเนี้ยคือความคิดถึง
อืม
คุณอาจจะคิดถึงวัยเด็กของคุณคิดถึงเพื่อนเก่า
ค่ะ
ถึงบ้านที่ต่างจังหวัด
คิดถึงบ้านที่ต่างจังหวัดคือเคยมีรอบที่ฉาย
อืม
test แล้วแบบมีน้องคนนึงเขาเขาดูแล้วเขาก็แบบไม่ได้มีเรื่องราวเหมือนตัวละครเราแต่เขาคิดถึงบ้านที่ต่างจังหวัดมากเลยค่ะวันวันเลยรู้สึกว่าหนังอะมันมีความแบบ มันจะมีเสี้ยวส่วนบางอย่างที่ทำให้คุณคิดถึงบางอย่างในชีวิตคุณอะไรอย่างเงี้ย
ที่เรียกได้ว่ามันอาจจะเคยมีแล้วมันหายไปชั่วขณะหนึ่งอันนี้มันจะอาจจะ relate แล้วพาเราไปสู่ห้วงของวันนั้นถูกไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วเมื่อกี้ที่น่าสนใจตั้งแต่ตอนที่ใบปอบอกคือใบปอนั่งตัดต่อตัวเองทำตัวเองเป็นแฝด เอ่อ วันที่ใบปอคิดว่าตัวเองเป็นแฝดกับวันที่มาเจอแฝดแล้วต้องเล่นเป็นแฝด
ต่างกันไหม
สำหรับตัวเองมันคือมันต่างกันเยอะไหมคะ
มันต่างกันมากเลยค่ะจริงๆ
เออแฝดเป็นยังไงในความคิดหนูตอนแรกก่อนที่หนูจะมาเจอบทนี้หนูเข้าใจว่าแฝดต้องคิดเหมือนกันไหม
แฝดจริงๆสำหรับหนูเลยก็คือแค่คนที่สองคนที่หน้าตาเหมือนกันค่ะเป็นพี่น้องกันแค่นั้น
อือฮึ อือฮึแล้วพอหนูได้เล่น หนูต้องเล่นเป็นแฝดเราพูดได้ถูกไหมคะหนูเล่นเป็นแฝด
ใช่ค่ะ
แฝด ที่หนูได้รู้จักตัวละครเนี้ยมันต่างกับที่หนูเข้าใจไหม
ต่างแบบ ต่างสุดขั้วค่ะ <laughs> คือจริงๆฝาแฝดมันมีอะไร
อ๋อเหรอ
มากกว่านั้นเยอะมากเราเวิร์กช็อปกับ เรื่องของความสัมพันธ์แฝดด้วยเหมือนกันค่ะแต่จริงๆก็ไม่ต้องไปเวิร์กช็อปที่ไหนไกลเลยค่ะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> เรามีแบบเป็น example ให้อยู่ตรงนี้
อืมเพราะฉะนั้นเราจะได้เข้าใจความเป็นแฝดเพราะว่าการที่เล่นละครหรือหนังอะ เล่นเป็นคนคนเดียวก็ว่ายากแล้วอะแล้วมันต้องเล่นสองซึ่งถ้าสองในแง่ที่เราชอบเหมือนกันมันโอเคคุณผู้ฟังบอกว่า ดูชื่อเรื่องมันดูทรงเป็นรักสามเศร้าอะ เราก็ไม่รู้ว่าอันนี้เรายังไม่รู้แต่ว่า มันจะใช่หรือเปล่าอันนี้อ้อมถามคนในฐานะเป็นแฝด เราจะทำยังไงในชีวิตมันเป็นไปได้ไหมว่าแฝดจะชอบของเหมือนกัน
เป็นไปได้
ชิ้นเดียวกัน
คือถ้าอ่าถ้า
และอยากเป็นเจ้าของ
ถ้า ยึดจากหมายถึงว่าถ้าเราคิดจากประสบการณ์ของเราทัศนคติของเราอะ
อือหือ
เรามี taste คล้ายกันมาก
อืม
แบบหนังของเสื้อผ้าที่ชอบอะมันใกล้กันมาก
อ่าฮะ อือฮึ
เราก็แชร์อะไรหลายๆอย่างร่วมกัน
เคยมีสิ่งที่แชร์ไม่ได้ไหม
สิ่งที่แชร์ไม่ได้ เคยคุยกันแบบตามภาษาคนแบบว่าเริ่มมีอายุแล้วก็คือแบบ
เออ
ถ้าเกิดมีใครนอนไม่หลับก็คือแบบแชร์ไม่ได้
อืม
คุณต้องผ่านคืนนั้นคนเดียว
เพราะอีกคนหนึ่งหลับ
คนหนึ่งหลับไปแล้ว
เพราะอีกคนหนึ่งเพราะอยากรู้ว่าคนที่เป็นแฝดเขาจะจัดการกับความรู้สึกยังไงถ้าบังเอิญว่าของสิ่งนั้นมีสิ่งเดียว เขาจะให้ได้เหรอ
มันจะเกิดการพยายามแชร์ค่ะ แต่ว่าไม่รู้แล้วที่สุดจะแชร์ได้แชร์ได้จริงๆไหม
ถ้ามันเป็นของอ่ะมันไม่เท่าไหร่ มันอาจจะแบบแชร์การใช้ใช่ไหมแต่วันถ้ามันเป็นคนอ่ะ
ใช่ อืม
อันนี้ไม่ได้ถามแบบกวนประสาทนะถามแบบอยากรู้จริงๆว่ามันเป็นไปได้มากหรือน้อยแค่ไหนที่แฝดจะมีทัศนคติตรงกันกับใครสักคนหนึ่ง
โอ้วันว่ามันแล้วแต่คู่
อือฮึ
แล้วแต่สถานการณ์คืออย่างในเรื่องเธอกับฉันกับฉันเนี่ยมันก็จะมีสถานการณ์มาให้เกิดความ ยากลำบากในการตัดสินใจแต่ว่าวันว่ามันแล้วแต่คู่
อ่าฮะ
แต่ว่า เหมือนมันมาเป็นบททดสอบ เขาเรียกว่าอะไร twin bond อะความสัมพันธ์ของเราอะว่ามันแบบแน่นแฟ้นได้แค่ไหนหรือว่าเรา
อืม
leave space ให้กันได้มากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนอะบางคนมันก็มองว่า two become one แต่บางที one มันอาจจะแตกเป็นสองก็ได้เพราะมันเรื่องนิดเดียวอ่ะคือถ้าเราแชร์ไม่เป็นหรือเรารักกันไม่ไม่เหนียวแน่นพอมันจะเกิดอีกแบบหนึ่งและมันง่ายหรือยากสำหรับคนคนหนึ่ง คืออ้อมเคยคิดทฤษฎีงี่เง่าของอ้อมนะสำหรับอันนี้มันจะถามโทนี่สมมติคนเราเนี่ย มันจะมีข้ออ้างให้ตัวเองโทนี่เคยได้ยินอะไรที่แบบเวลาเราจะทำตัวไม่น่ารักอะเราจะมีข้ออ้างให้ตัวเองเสมอปะ สมมติเราจะทำไม่ดีเราจะมีข้ออ้างให้ตัวเองอะ
มีครับมีครับ
แล้วข้ออ้างของคนที่จะชอบแฝดได้ทั้งสองคนอะมันมีไหม
มันก็ต้องมีครับ
<laughs> ใช่ป่ะเพราะมีความรู้สึกว่าสมมติเราชอบคนหนึ่ง
อืม
แล้วหันไปคนก็หน้าเหมือนกันน่ะ
จริง
เราจะมีข้ออ้างให้เรารู้สึกว่าไม่ผิดในการชอบทั้งสองคนไหมหรือเราจะทำยังไงให้เราชอบได้แค่หนึ่งเดียว
ผมรู้สึกว่ามันจะรู้สึกเองว่าคนไหนคือคนที่เราชอบมากกว่าคนไหนคือคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะไม่ได้มีแบบอะไรเป็นพิเศษขนาดนั้นครับ
ใจอ้อมอยากจะถามด้วยนะว่าแบบแล้วใน ตัวละครอีกคนเขาเปลี่ยนเขาไม่เหมือนกันตรงไหนแต่ถามไม่ได้เพราะทั้งหมดมันคือถ้าอ้อมถามมันคือ spoil
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมคะแต่เนี่ยอ้อมสิ่งที่อ้อมอยากรู้คือแฝดเขาแชร์ได้ไหมถ้าของไม่เท่าไหร่แล้วถ้าเป็นคนและไอ้คนที่จะต้องเกี่ยวกับแฝดอ่ะ มันจะมองสิ่งนั้นอ่ะด้วยการพยายามที่จะเป็นคนใจดีหรือเป็นคนที่แอบคิดร้ายอ่ะอ่ะนึกออกป่ะว่าแบบ
อ่า
ฉันมีสิทธิ์สิก็เขาหน้าเหมือนกัน
อ่า
อ่าหรือหรือชุลมุนว่าทำเป็นไม่รู้ว่าเขาคือคนไหนอ่ะ
คำตอบทุกอย่างของพี่อ้อคือต้องไปดูค่ะ
ทำเป็นจำไม่ได้อ่ะ
จริง
ใช่
ใช่ค่ะ
คือคืออ้อมแบบอ้อมอ้อมไม่กล้าถามอะไรต่อจากนี้เลยแต่อ้อมแค่รู้สึกว่าเนี่ยคือปัญหาของถ้าเราจะต้อง กับดิวกับแฝดอ่ะมันจะมีอะไรประมาณนี้ อยากจะพูดอะไรถึงผู้กำกับคะ ก่อนที่เราจะลากันเพราะเวลาพี่อ้อมกำลังจะหมด ใบปออยากพูดอะไรถึงผู้กำกับ
ก็ <laughs> ขอบคุณที่เลือกหนู แล้วก็ขอบคุณที่ไว้ใจหนูมาเล่น ในโปรเจกต์สำคัญในชีวิตของพี่ หรือเปล่า
สำคัญสำคัญ
<laughs> สำคัญค่ะ
ผมด้วยเนาะ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณที่ทำให้รู้สึกแบบว่าหนังเรื่องแรกของเราทั้งคู่มันผ่านไปแบบด้วยง่ายจริง
ง่ายเหรอ
ขอบคุณที่ที่ทำให้โตขึ้นเนาะต้องต้องใช้แบบ
ๆไม่หมายถึงแบบ ใช่ทำให้เราแบบอยู่ข้างเราอย่างนี้ตลอดใช่ครับก็ขอบคุณมากๆครับไม่อยากชมเยอะเขิน
เติบโตขึ้นอะไรเงี้ยอ่า
เออ ยอ่ะแล้วพี่แววกับพี่วันอยากบอกอะไรน้องคะ
ก็ก็ขอบคุณน้องๆที่แบบเต็มที่มากจริงๆขอบคุณใบปอที่แบบ มีพลังอึดมากๆ เพราะว่าทุกซีนคือแบบทุกช็อตอะต้องมีใบปอเออแล้วก็ขอบคุณโทนี่ที่แบบทะลุกรอบตัวเองออกมาเยอะมาก
ทุกคัดค่ะ
เพราะว่าตัวละครหมากอะไม่ใช่โทนี่เลย แต่ว่าโทนี่ก็เป็นหมากให้เราจนได้ แล้วก็รู้สึกว่าหนังเรื่องเนี้ย มันแบบทำให้เราเห็นการเติบโตของน้องๆเยอะมากทั้งคู่
ก็คือตั้งแต่คิวแรกอะค่ะจนถึงคิวสุดท้ายก็คือแบบเห็นเลยว่าแบบเออมันเก่งขึ้นมันโตขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เหมือนดูลูกเติบโต
และอยากจะพูดอะไรถึงแฝดของตัวเองบ้างคะแวว
อ๋อก็ขอบคุณมากถ้าไม่มีวันก็คงไม่ได้ทำหนังเรื่องนี้ เพราะทำคนเดียวไม่ไหว
นะคะ นี่คือพลังของแก๊งแฝดนะคะ แล้วเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่คะ
ค่ะ
วันนี้
วันที่เก้ากุมภาพันธ์ค่ะ ในโรงภาพยนตร์
มีอะไรพิเศษอีกไหมคะ นอกจากเพลงของ ที เค แล้ว
มีอีกเพลงหนึ่งค่ะ
ต้องไปรอลุ้น
ต้องไปรอฟังต่อว่าจะเป็นเพลงอะไร ซึ่งขอใบ้ว่าเป็นเป็นเพลงในอัลบั้ม ที เค นี่แหละ
ที เค เขาครองยุคช่วง วาย ทู เค ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า ต้องเคยเจอเขาแล้วใช่ไหมคะ
เจอแล้วค่ะ
แล้วเยโบก็บอกว่าเนี่ยเหมือนกินเด็กเข้าไปตัวหนึ่ง มันบ่นว่าตัวเองอ้วน บอกว่าเนี่ยเหมือนน้องใบปอ น้องใบปอกับโทนี่น่ารักมาก เขาฝากฝังไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
เขาได้ฝากฝังไว้แล้วว่าพี่น้องน่ารักมาก ตัวเขาครึ่งเดียวของโบเอง โบเหมือนกินเขาไปทั้งตัวแล้วเลยนะคะอ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆที่มานั่งคุยตรงนี้ก็ขอให้สิ่งที่ตั้งใจทั้งหมดประสบความสำเร็จนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
คุณผู้ฟังคะเดี๋ยวเราไว้อัปเดตกันสำหรับเธอกับฉันกับฉันนะคะ มีอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติมทีมงานบอกมาแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
แรงบันดาลใจล่าสุดจากโตเกียว สัญลักษณ์แห่งความเป็นผู้นำเทรนด์ All New Toyota Yaris Ativ Modellista ด้วยชุดแต่งดีไซน์หรูสุดพรีเมียมรอบคัน พร้อมล้ออัลลอยใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว และสัญลักษณ์ Modellista ท้ายรถ สะท้อนความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ All New Toyota Yaris Ativ Modellista นี่แหละรถของเรา
ภาษาอังกฤษพอได้ไหม
อืม
สีเหลือง
Yellow
มีดนะ
อีโต้
เติมน้ำมันล่ะซัสโกเบื่อแค่ไหนพลังก็เติมเต็มได้ แค่สมัครสมาชิกกับซัสโกเพียงมี Smart Member สะสมคะแนนง่ายๆ แค่บอกเบอร์ เติมน้ำมันที่ซัสโกหนึ่งลิตร รับ หนึ่ง คะแนนทันที จะดีเซลหรือแก๊สโซฮอล์ก็ได้คะแนนเท่ากันหมด แถมแลกของสะสมได้สะดวกเวอร์ๆผ่านไลน์ใช้แทนเงินสดก็ได้ สมัครฟรี พร้อมรับสิทธิพิเศษดีๆก่อนใคร แค่ add ไลน์ at ซัสโกเติมน้ำมันต้องซัสโก Fuel your day เติมพลังให้วันของคุณ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ไปเจอเพื่อนตั้งแต่เรียนมัธยมด้วยกันนะคะเขาก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันละค่ะเขาก็ชอบพูดเรื่องสามีเรานะคะ ไปตามจีบเขาอย่างนู้นอย่างนี้เขาเป็นคนที่ไม่เลือกสามีเราเอง สามีเราก็เลยมาตามจีบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
สวย
แก้ผิดมันยังไงดีคะ
อะไรที่คิดได้นะ สมมติถ้านางพูดอีกหนูก็บอกว่า อืมเพิ่งไปดูรูปผมตอนสมัยอดีตอ่ะ เออก็ไม่แปลกนะที่เขาจีบมึงอ่ะ
ก็ให้บอกว่าไม่เคยได้ยินเหรอ ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อ
พุททอพุทโธคุยกันทุกคืนวันพุธสามทุ่มถึงห้าทุ่ม ที่นี่ อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมว เลือกคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม อาหารแมวคานิว่า ถูกใจคนรู้ใจแมว และ B Care สู้เศรษฐกิจถดถอย B Asia กับโอกาสที่จะมา Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ